สวัสดีครับผม โอเควันนี้สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์สดด้วย วันนี้มาไลฟ์สดแจ้งข่าวหน่อยนะครับแต่ไลฟ์สดออกกำลังกายอาจจะต้องรอก่อนนะครับผม สวัสดีคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ เริ่มมีคนเข้ามาดูแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาไลฟ์สดแจ้งข่าว เอ่อ เกี่ยวกับงานแข่งนะครับงานแข่ง วันนี้จะมาไลฟ์สดแจ้งข่าวเกี่ยวกับงานแข่งนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผม จะโชว์ซิกแพคทำเพื่อ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาอ่านอ่า คือผมก็ไปด้วยนะครับใครที่อยู่กทมนะครับมันน่าจะกทมป่ะมันมันมันเป็นงานแข่งที่สถานีไทยเอ่อ พี บี เอส นะครับ พี่แข่งไหม ผมไปแน่ครับแต่ผมอาจจะยังไม่บอกนะครับว่าผมแข่ง หรือไม่ได้แข่งหรือเอ่อไปทำหน้าที่อื่นๆแต่ถามว่าไปไหมผมไปแน่นอนครับ confirm ไปเจอกันที่งานได้เลยครับ ก็ งานแข่งปีนี้นะครับเป็นงานแข่งแรกนะครับในรอบปีหรือว่าสองปีเลยนะครับหลังจากที่ไม่ได้จัดกันมานานแล้วนะครับก็ชื่องานแข่งก็จะเป็น Bangkok Street Workout Championship สองพันยี่สิบสอง นะครับ by Thai PBS นะครับก็ ทางไทย Thai PBS เขาเป็นสปอนเซอร์นะครับจัดงานแข่ง ก็ใครที่ไปนะครับใครที่สนใจ ไปดูกีฬา Street Workout นะครับไปดูไปชมความแข็งแรงของน้องๆรุ่นใหม่นะครับ หรือว่ารุ่นเก่าๆนะครับที่ไปลงแข่งนะครับผมแนะนำเลยหรือว่าจะนั่งดูที่บ้านก็ได้นะครับถ้าจำไม่ผิดนี่เขามีถ่ายทอดด้วยนะครับมีถ่ายทอดสดหรือถ้าไม่มีนะครับผมก็ไปถ่ายคลิป กลับมาให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับก็วันที่สิบสามมีนานี้นะครับ ที่สถานีไทย พี บี เอส เลยใครที่ยังไม่ได้สมัครก็ไปสมัครหน้างานได้นะครับ มีคนแข่งเยอะถึงสามสิบคนไหมพี่เท่าที่ดูนะครับผมว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับผมว่าน่าจะเป็น สี่สิบห้าสิบ คนได้เลยแหละ คือเยอะเยอะเท่าที่ดูเยอะพอสมควรเลยนะครับในระยองนี่ก็ ส่งไปเยอะเหมือนกันนะครับ ตามจังหวัดต่างๆนี่ก็เยอะเหมือนกัน ก็ ใครที่เข้าไปหน้างานนะครับก็จะมีเอ่อเขาเรียกอะไรตรวจวัด เอ ที เค เหรอตรวจ เอ ที เค ฟรีนะครับทุกท่านหน้างานนะครับ ก่อนเข้างานประมาณแปดโมงแล้วก็เริ่มเริ่มลงทะเบียนนักกีฬานะครับประมาณเก้าโมงเป็นต้นไป ก็ไปรอได้นะครับ ไม่ควรไปช้า เพราะว่ามันจะพลาดพลาดโอกาสงานช่วงพลาดโอกาสช่วงต้นงานนะครับผม นอกจากจะได้พบนักกีฬาตัวท็อปใครว่านักกีฬาตัวท็อประดับประเทศ ยังมีเงินรางวัลเป็นของที่ระลึกแจกจำหน่ายภายในงานด้วยนะครับ สถานีไทย พี บี เอส ถนนวิภาดา วิภาดี ถนนวิภาดีรังสิตนะครับผม รางวัลรางวัลการแข่งขันนะครับ ในงานเนี่ยอันดับหนึ่งจะได้เงินรางวัลประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็พร้อมถ้วยรางวัล Street Workout ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ แล้วก็อันดับสองจะได้เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท อันดับสามได้เงินรางวัล ห้าพัน บาทนะครับ ก็ไม่มีถ้วยรางวัล แต่อาจจะมีเอ่อ เป็นของรางวัลเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของรางวัลที่ระลึกนะครับ แล้วส่วนผู้เข้าแข่งทั้งหมดเนี่ยก็จะได้เป็นเสื้อเสื้อ Street Workout นะครับ ของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เสื้อ Street Workout ประเทศไทย แข่งวันที่เท่าไหร่ แข่งวันที่สิบสาม มีนาครับ เดือนหน้า วันแข่งวันที่ สิบสาม มีนาเดือนหน้านะครับ อยากเห็นพี่แข่งจังเลย ก็จริงๆช่วงนี้ผมก็เพิ่งจริงๆอ่ะผมเพิ่งเริ่มกลับมาออกกำลังกายเพิ่งจะมาเริ่มซ้อมเองนะครับ ถามว่าไปแข่งได้ไหมมันสามารถแข่งได้อยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าเวลาเราเลือกจะลงแข่งสักครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็จะเตรียมตัวอยู่เยอะพอสมควรนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ มีโอกาสผมผมก็จะลงแข่งขันแน่นอนนะครับ ในอนาคต แต่อย่างตอนนี้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หน้าที่นะครับ หน้าที่ในการในการใช้ชีวิตตอนนี้มันเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ผมอาจจะไม่มีเวลาซ้อมเหมือนเมื่อก่อนนะครับ แข่งขันที่ไหน แข่งขันที่ไทย พี บี เอส เลยครับ มีถ่ายทอดสดด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดี อันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวเฉยๆก่อนนะครับ ใครรอคลิปออกกำลังกายนี่อาจจะต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าไม่เกินพรุ่งนี้นะครับ ไม่พรุ่งนี้ก็วันนี้ผมไม่อยากจะ confirm อีกทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูในไลฟ์นะครับเฮ้ยเดี๋ยวดูที่เพจนะครับว่าจะเป็นช่วงไหน โอเคก็เดี๋ยวเรามา อ่ามาอ่านข้อมูลข่าวสารต่อนะครับ ก็ถ้าถ้ามีทีมไหนหรือว่าคนไหนที่อยากจะลงแข่งนะครับ ก็สามารถจริงๆสามารถสมัครได้ที่ลิงก์นะครับ ที่ผมโพสต์ไว้ในไลฟ์สดเนี่ยแหละ ก็สามารถติดต่อติดต่อได้เลยหรือทักมาหาผมทาง inbox ก็ได้เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ ก็หนึ่งผู้เข้าแข่งขันนะครับ จะสามารถมีผู้ติดตามเข้าไปด้วยได้สามคน เพราะว่าเขาไม่ได้เปิดให้ทุกคนเข้าไปนะครับ ก็หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะมีผู้ติดตามได้สามคนนะครับ ถ้าใครจะไปก็เอ่อ ก็เตรียมตัวกันด้วยนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวพบกันในงานนะครับ ตรงนี้นะครับจะตอบคำถามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงการตอบคำถามก่อนว่าคนนอกเนี่ยสามารถเข้าชมได้ไหมนะครับก็ เข้าได้เฉพาะจริงๆเข้าได้เฉพาะผู้ติดตามสามท่าน อยากมาชมจริงๆแนะนำให้ ถามผู้เข้าแข่งขันก็คือต้องเออต้องตามผู้เข้าแข่งขันไปนะครับถ้าถ้าใครไม่มีไม่รู้จักผู้เข้าแข่งขันนี่อาจจะต้องดูอยู่ที่บ้านเพราะเท่าที่ดูแล้วเขาน่าจะมีถ่ายทอดสดนะครับตอนนี้น่าจะมีถ่ายทอดสดแล้วก็สามารถเปิด สามารถเปิดเพลงที่เราชอบได้ไหมนะครับผู้เข้าแข่งขันก็เปิดได้แน่นอนอยู่แล้วครับเราเราอาจจะต้องเอาเพลงนำใส่แฟลชไดรฟ์อะไรแบบนี้ครับมาให้มาให้กับทางทีมงานนะครับที่เขาจัดแข่ง แล้วก็สามารถส่งเสียงเชียร์ได้มีป้ายไฟอะไรแบบนี้ได้ตามปกตินะครับสำสำหรับคนที่ติดตามผู้เข้าแข่งขันไปนะครับแต่คนทั่วไปนี่อาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปดูนะครับแต่ว่าดูถ่ายทอดสดได้นะครับ แล้วก็สามารถถ่ายคลิปหรือว่าไลฟ์สดได้ตามปกตินะครับเหมือนตอนที่เราเคยแข่งแข่งขันมาเลย ผู้เข้าแข่งขันนะครับต้องใส่ผ้าอนามัยไปด้วยเขาเรียกผ้าอนามัย <laughs> ใส่หน้ากากอนามัย เออผู้เข้าแข่งขันต้องใส่หน้ากากอนามัยเข้าไปด้วยนะครับแต่ว่าตอนที่โชว์ตอนที่ลงแข่งอ่ะตอนที่แข่งจับบาร์อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องใส่ เออก็ถอดออกได้เพราะเดี๋ยวมันก็จะเหนื่อย อ่ะก็จะประมาณนี้ โอเคก็ เอาอย่างนี้แล้วกัน เอ่อเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับแนวทางเนาะแนวทางสำหรับคนที่ เอ่ออยากลงแข่งนะครับก็คือต้องเตรียมตัวแหละ สำหรับคนที่ลงแข่งนะครับต้องต้องเตรียมตัวหน่อยต้องรู้จักว่าเอ่อเรา เราต้องเตรียมท่าเตรียมอะไรแบบนี้ไปโชว์ในวันแข่งอ่ะ เอ่อเราต้องเตรียมฟอร์มเตรียม ในเรื่องของ ความมั่นใจในการฝึกท่าหรือในการโชว์ท่าต่างๆนะพยายามอย่าพลาดที่จะโชว์ skill หรือว่าปล่อยของอะไรต่างๆนะครับเพราะมันส่งผลกับคะแนนของเราด้วยนะครับ ก็อันนี้ขอเป็นแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์อีก เกี่ยวกับคะแนนของท่าต่างๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเลยว่าท่าระดับไหนได้คะแนนกี่ดาว ท่าระดับไหนได้คะแนนน้อยท่าแบบไหนได้คะแนนเยอะอะไรแบบนี้นะครับ dynamic ท่าไหนได้คะแนนเยอะ dynamic ท่าไหนได้คะแนนน้อยเดี๋ยวผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการเตรียมตัวนะครับเพื่อที่จะเข้าแข่งขันอยากติดอันดับสิบอันดับสามของประเทศเราต้องเตรียมตัวยังไงนะครับอยากเป็นที่หนึ่งของประเทศไทยเราต้องเตรียมตัวยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้นะครับในในในการไลฟ์สดครั้งหน้าแต่ครั้งนี้จะมาพูดถึงข่าวสารงานแข่งก่อนนะครับก็อยากให้ทุกคน ติดตามกันเยอะๆนะครับผม ก็อย่างที่บอกครับว่า ถ้า ถ้าเราไป โดยไม่มีการเตรียมตัวนะครับคือถ้าเป้าหมายการการลงแข่งของเราแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องอันดับหรือไม่ได้อยากที่จะชนะใครอะไรแบบนี้คืออยากลงแข่งเพื่อพิสูจน์ความสามารถตัวเองก็ไม่ต้องให้ความสำคัญกับการเตรียมตัวก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราอยากชนะอยากเก่งอะไรแบบนี้คืออยากติดอันดับนะครับจริงๆเราไม่จำเป็นต้องโหดหรือต้องเทพมากนะครับเพียงแต่ว่าเราเตรียมพร้อมเตรียมตัวเตรียมท่าออกกำลังกายของเรานะครับให้มันเหมาะสมเกี่ยวกับต่อให้มันเหมาะสมเกี่ยวกับเวลาหรือช่วงช่วงช่วงเวลาที่เราโชว์เราต้องรู้จักคู่ต่อสู้อะไรแบบนี้นะครับเราก็ต้องเอ่อพยายาม เอ่อเขาเรียกว่าอะไรทำการบ้านในสิ่งพวกนี้เยอะๆนะครับเพราะถ้าเราทำการบ้านได้เยอะมันก็จะมีสิทธิ์ได้เปรียบในการแข่งขันเยอะแยะมากมายนะครับยกตัวอย่างผมตอนแข่งนะครับก็ผมก็ถ้าถือว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับถ้าเทียบกันจริงๆ ความถึกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตอนที่ผมลงแข่ง ชิงแชมป์ประเทศไทยเนี่ยก็อายุ ประมาณยี่สิบเก้าเกือบสามสิบแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วแต่ว่าช่วงนั้นอ่ะจะมีเด็กรุ่นใหม่ๆคือแบบ ยี่สิบต้นๆอายุสิบ แปด สิบเจ็ด สิบเก้าคือมันเป็นช่วงอายุที่เด็กมันกำลัง คือมีความทนทานมีความถึกมีลูกฮึดอะไรแบบนี้สูงสูงมากนะครับคือหุ่นเขาจะบอกยังไงอะ ความสดนะครับความสดของรุ่นใหม่อะไรแบบนี้ครับเราก็รู้อยู่นะครับเราก็เตรียมตัวในเรื่องเอ่อการฝึกแล้วก็เตรียมในเรื่องจัดระเบียบท่าออกกำลังกายให้มันเพียงพอกับแรงของเราอะไรแบบนี้ครับ มันก็มีทำให้เรามีเปอร์เซ็นต์ในการ ชิงแชมป์หรือเปอร์เซ็นต์ในการเข้ารอบสูงมากขึ้นถ้าคุณไม่ได้มีการเตรียมตัวเลยต่อให้คุณเก่งขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับก็มีสิทธิ์ตกรอบได้ครับขอให้คุณคุณมีคุณพลาดแค่ครั้งสองครั้งนี่ก็มีสิทธิ์ตกรอบได้นะครับ คารวะครับท่านอาจารย์ยิบมัน เป็นไงอ่ะผมเป็นนะ เฮ้ยพับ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 ไปแล้วไม่ใช่แล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับผมลงครับพี่มินดีแล้วครับลงกันเยอะๆนะครับ มันจะได้เป็นประสบการณ์ให้กับเรานะครับ คารวะท่านอาจารย์ยิบมันอยากได้บาร์ราคาเท่าไหร่บาร์คู่ราคาเริ่มต้น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็แถมฟรีคลิปสอนตามเป้าหมายผู้ฝึกนะครับทักได้ทาง inbox เลยนะครับผม หรือเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะให้แอดมินผมติดต่อไปนะครับ แอดมินผมเพิ่งแจ้งมาว่า เหมือนกำลังแพ็คบาร์ให้กับลูกค้าอยู่นะครับถ้าจำไม่ผิด บีทไปดูได้ไหมบีทมึงต้องลงแข่งแล้วครับบีทต้องไปกดดันน้องๆหน่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เออเด็กรุ่นใหม่นี่เก่งๆเยอะเยอะมากนะครับเยอะเยอะจริงๆยังไงก็อย่าลืมนะครับในวันที่สิบสามมีนา การแข่งนะครับการแข่ง Street Workout จะบอกว่านานๆมีทีมก็ได้นะครับไปไปไปลงแข่งขันกันเยอะๆนะครับ ก็สามารถเชียร์ได้อะไรได้นะครับสำหรับผู้ติดตามก็ไปถ่ายคลิปหรืออะไรแบบนี้ได้ปกตินะครับ ก็เตรียมตัวกันไปเยอะๆนะครับ จริงๆเรามีความสามารถในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เราแค่เตรียมตัวหน่อยนะครับ เตรียมตัวเตรียมท่าออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ฝึกเอ่อเขาเรียกว่าอะไร endurance ความถึกของเรานะครับ ให้มันให้มันพร้อมนะครับ คือฝึกให้ท่ามันสวยอยู่ตลอดเวลาครับ ไม่ว่าจะสามนาทีสองนาทีอะไรแบบนี้ครับ มันจะได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแรงนะครับ ความแข็งแกร่ง อย่าไปพลาดเวลาโชว์ในในงานแข่งมากนะครับ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณพลาดเนี่ย คะแนนคุณก็มีสิทธิ์โดนหักแบบเยอะเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวยังไงรอบหน้านะครับ ผมจะมาอธิบายว่าท่าแต่ละท่านะครับ มันมันได้คะแนนระดับไหน เกรดระดับอะไรอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อให้ทุกคนเอาไปเป็นความรู้นะครับ ประสบการณ์ในการฝึกนะครับผม โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เผื่อคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดอีกนิดนึงนะครับ ก็สำหรับช่วง แปดถึงเก้า โมงจะมีการตรวจโควิด แล้วก็ผู้เข้าร่วมงานทุกคนนะครับ โดยสถานสถานพยาบาลที่เขาเตรียมพร้อมกันไว้ให้นะครับ ก็แล้วก็ เก้าโมงถึง สิบโมงครึ่งก็จะเป็นการลงทะเบียนนักกีฬานะครับ และช่วง สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งก็ประธานจะกล่าวเปิดพิธี สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงครึ่งก็จะคัดตัวนักกีฬา street workout รอบแรกนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ของฟรีสไตล์ก็คือโชว์ความสามารถทั้งหมดที่คุณมีนะครับ ภายในสามนาทีเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยสำคัญเลยพยายามคือผู้เข้าแข่งขันเยอะ เราอย่าไปกักเราอย่าไปกักไว้ทำยังไงก็ได้ให้เรามันเป็นจุดเด่นนะครับ ให้ให้ท่าหรือการโชว์ของเรามันเตะตากรรมการนะครับ ถ้ากระโดดถีบลูกตากรรมการได้นะครับ คุณก็มีสิทธิ์เข้ารอบแน่นอนนะครับ อันนี้สำคัญและยิ่งถ้าเป็นน้องๆคนที่ไม่ไม่มีชื่อเสียงนะครับ แต่ว่าเก่งอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่มีชื่อเสียงไม่แบบ คือไม่เคยที่จะลงแข่งขันเลย ไม่เคยเอ่อไม่เคยมีโอกาสที่จะโชว์ความสามารถตัวเองอย่างเงี้ย ผมก็อยากจะให้ปล่อยให้ปล่อย skill ให้หมดนะครับ ให้ให้ให้เป็นที่จดจำเลย เพราะว่ามันสำคัญนะครับ ถ้าคะแนนของเราเนี่ยเราไปเรามีความสามารถอยู่แบบสูงอยู่แล้ว แต่เราไปกักไปกักความสามารถเราไว้ เราไม่ได้โชว์เต็มที่ในช่วงสามนาที แล้วความสามารถของเราอย่างเงี้ย มันอาจจะไปเท่ากับคนที่เขามีชื่อเสียงที่เอ่อที่เขาเคยเคยโชว์มาแล้วอ่ะแต่ว่าเขาอาจจะพัฒนาได้แค่เนี้ยเขามาโชว์ได้แค่เนี้ยเขาก็จะเลือกคนที่เขาเอ่อกรรมการเขาก็จะตัดสินใจเลือกคนที่มีชื่อเสียงเข้าไปลงแข่งนะครับ เพราะว่าด้วยชื่อเนี่ยยังไงรอบรอบรอบแข่งนะครับมันมันก็จะอาจจะมีความเข้มข้นอะไรแบบเนี้ยมากกว่า เพราะงั้นนะครับเด็กใหม่ที่มีความสามารถพยายามปล่อย skill ในช่วงสามนาทีแรกให้มาเตะตากรรมการนะครับ เราจะได้มีสิทธิ์เข้ารอบ สิบสอง คนได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็รอบ สิบสอง คนก็จะเป็นช่วงบ่ายบ่ายสองนะครับ ถึงบ่ายสามก็จะเป็นรอบ battle สิบสอง คนนะครับ คนละสองรอบรอบละหนึ่งนาทีนะครับผม ก็หาผู้เข้ารอบหกคน พอ battle ชนะเข้ารอบหกคนปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็น battle อีกนะครับ ในรอบสามโมงถึงสามโมงครึ่งนะครับ ก็จะหาผู้เข้ารอบชิงสามคนนะครับ ก็คือจับทั้งหกคนเนี่ยมาเจอกัน battle คนละหนึ่งนาทีเหมือนกันนะครับผม พอถึงรอบชิงแล้ว ในช่วงสามโมง สามโมงครึ่งถึงสามโมงสี่สิบห้ามันจะตรงเวลาจริงป่ะวะเนี่ย ก็จะเป็นรอบ battle อีกหนึ่งนาทีนะครับก็คือจะเอาผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านรอบแต่ละรอบมานะครับรอบชิงทั้งสามคนเนี่ยมาวนรอบเจอกันรอบละหนึ่งนาทีนะครับโชว์ความสามารถ ก็จะประมาณนี้นะครับผม จะประมาณนี้เลย สำหรับรอบชิง แล้วก็ช่วงสี่โมงก็จะเป็นช่วงมอบรางวัลนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะรู้แล้วในวันที่สิบสามใครจะเป็นที่หนึ่งของประเทศไทยนะครับในปีสองพันยี่สิบสองนี้นะครับพูดแล้วฮึกเหิมตื่นเต้นมากนะครับผม ไปดูได้ไหม หน้าใสมากครับช่วงนี้เนี่ยดูแลตัวเองนิดนึงครับ ดูตารางงานก่อนครับเน้นถ่ายคลิป <laughs> แต่ต้องไปเป็นผู้ติดตามบีทบอกต้องไปเป็นผู้ติดตามแล้วถ้าเน้นถ่ายคลิปเนี่ยลงแข่งเลยจันบีท ใครเด็กเกิดบ้างครับพี่บีท ให้เด็กเกิดบ้างครับพี่บีท <laughs> ให้เด็กเกิดบ้างครับ ไปบอกผู้ไอ้บิลลี่ผู้ไอ้โจ้ครับให้เด็กเกิดบ้างแนะนำเรื่องคะแนนให้คนดูหน่อยค่ะ ได้ครับได้ครับ แต่ว่าเรื่องคะแนนนะผมอยากจะมาพูดถึงรอบหน้านะครับแต่อาจจะ เอ่อ เอ้ยเขาเอ่อเขายังไม่ได้อธิบายเรื่องตารางให้ผมฟังนะครับเรื่องตารางการให้คะแนน แต่ว่า เอ่อผมมีข้อมูลเกี่ยวกับ ท่า ท่าแต่ละท่ามันได้คะแนนกี่ดาวอะไรแบบเนี้ยครับ ท่าแต่ละท่ามันได้คะแนนกี่ดาว เนี่ยอย่างพวกท่า front lever front lever back lever human flag muscle up เอ่อ full up ตบมือก็คือดึงข้อตบมืออะไรแบบนี้ครับหน้าหลัง swim สามร้อย สามร้อย สามร้อยหกสิบ สามร้อยห้าสิบนะครับก็จะอยู่ที่ห้าดาวถึง ห้าจุดห้า ดาวนะครับ มันจะประมาณนี้นะครับเนี่ยผมจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับพวกนี้ เดี๋ยวยังไงอ่ะเรื่องกลุ่มคะแนนที่ที่ผมเคยให้เดี๋ยวผมจะอธิบายในกลุ่มคะแนนที่ผมเคยให้ก่อนแล้วกันนะครับที่ที่เคยเอ่อเป็นกรรมการมานะครับ เขาก็จะมีคะแนน dynamic คะแนน dynamic ก็คือท่าที่เกี่ยวกับท่าดึงท่าเคลื่อนไหวครับอะไรที่มันเคลื่อนไหวมันก็คือคะแนน dynamic หมดท่าหมุนท่าดึงไอ้ที่เกี่ยวกับการ push up การดึง front lever ดึงอย่างเงี้ยมันก็มันก็ได้คะแนน dynamic ด้วยนะครับแล้วก็คะแนนที่สองก็จะเป็นคะแนน static คะแนน static ก็คือคะแนนเกี่ยวกับรูปแบบการเกร็งค้างครับ การเกร็งค้างของท่าเลยก็คือพวกท่า planche ท่าอะไรที่เกี่ยวกับการเกร็งค้างทั้งหมดนะครับจะเป็นคะแนน static แล้วทีนี้ก็มันจะมีตรงเนี้ยมันจะเป็นสองคะแนนหลักๆนะครับที่ทุกเวทีอะครับทุกเวทีที่ผมเคยไปเป็นกรรมการอะเขาจะมีเขาจะมีให้เราเอ่อ มีคะแนนแบบเนี้ยมีตารางแบบนี้ให้เราทั้งสองช่อง แล้วส่วนที่เหลือมันก็จะเป็นแต่แต่ละที่จะไม่เหมือนกันบางที่ก็จะมีคะแนนให้คะแนนความทนทานความถึกของผู้เข้าแข่งขันนะครับ ว่าช่วงที่คุณเล่น สามสี่ นาทีเนี่ย คุณหมดแรงไหมคุณแรงตกไหมคุณแบบอ่อนแอไหมแบบเล่นเล่นท่าสองท่าหมดแรงแล้วอะไรแบบเนี้ยคะแนน endurance นะครับ แล้วก็ เอ่ออีกอีกอันนึงก็จะเป็นเกี่ยวกับคะแนนความสวยงามของท่าอ่าคะแนนความสวยงามของท่า มันก็จะเหมือนกับคะแนนความ endurance นะครับ แต่ทีเนี้ยความสวยงามบางบางที่เขาก็จะแยกแยกมาให้ แล้วก็อีกอันนึงที่ที่มันที่มันเห็นเห็นชัดเจนเลยก็คะแนนเกี่ยวกับการ entertain คนดูอะครับ ก็คือเหมือนแบบเราเราเขาเรียกว่าอะไรเรียก feel ให้คนดูเหมือนให้เขาสนุกไปกับเราด้วยอะไรแบบเนี้ยครับ คะแนนคร่าวๆมันส่วนมากก็จะมีประมาณเนี้ยครับ ที่ที่ที่ผมเคยเอ่อเคยเคยไปเป็นกรรมการมา แต่ว่าตอนเนี้ยต้องต้องดูในเรื่องของตารางคะแนนของปีนี้ก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยมาใส่รายละเอียดอีกที แล้วเดี๋ยวยังไงรอบหน้าจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอธิบายด้วยว่าเอ่อ คือท่าทั้งหมดแต่ละท่านะครับ มันมันมี ท่าไหนได้คะแนนกี่ดาวบ้าง ท่ายากคะแนนเจ็ดดาวเป็นแบบไหน ท่า ยากระดับกลางคะแนนหกดาว หกจุดห้า ดาวเป็นแบบไหน ถ้าคะแนนห้าดาวเป็นแบบไหนนะครับ เพราะว่าเราจะได้เลือกเอาไปใช้ได้ถูกนะครับ อย่างรอบแรกสามนาทีเนี่ย เราเป็นคนที่ไม่ได้โหดมาก เราเป็นคนที่ไม่ได้โหดมาก เฮ้ยแต่มีท่าไม้ตายอยู่นะ เราก็มานั่งคิดจะเก็บท่าไม้ตายไว้เข้ารอบชิงหรือเปล่าวะ เฮ้ยหรือว่าจะปล่อยรอบสามนาทีเลยว่ากลัวจะไม่เข้ารอบอะไรแบบเนี้ย คือถ้าเรามีท่าไม้ตาย หรือท่าเจ็ดดาวเนี่ยมันถ้าเรารู้ว่าท่าไหนเป็นท่าเจ็ดดาวเนี่ยเราก็จะสามารถ มาจัดตารางงานการแข่งอะไรแบบเนี้ยได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงรอบหน้าจะมาอธิบายให้ฟังเพราะเดี๋ยวจะต้องไปออกกำลังกายแล้ว สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับทุกคนโอเคก็ยังไงขอบคุณมากยี่สิบคนที่กำลังดูอยู่นะครับใครที่รอการออกกำลังกายของผมนะครับก็อาจจะต้องรอเป็นพรุ่งนี้นะครับหรือว่าเย็นนี้เดี๋ยวผมขอดูอีกทีก่อนโชว์กล้ามก่อนเล็กน้อยนะครับเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัย ปิดก่อนนะครับเพราะกางเกงไม่ไม่ค่อยสมประกอบ <laughs> โอเคยังไงก็ขอบคุณครับผม ต้องให้โชว์ท่าโชว์อะไรไหมผมจะนับหนึ่งถึงสิบนะถ้าไม่มีใครพิมพ์อะไรผมจะไปละหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบโอเคยังไงก็ขอบคุณครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมยังไงฝากติดตามด้วยเดี๋ยววันที่สิบสามเจอกันแน่นอนนะครับที่งาน ผมมีไปปล่อย skill อยู่แล้วนะครับแน่ๆไม่ต้องกลัวนะครับแข่งหรือไม่ได้แข่งได้โชว์แน่ๆนะ ขอท่าเต้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่าเต้นคืออะไร